สวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่านที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดด้วยน้ำแข็งแห้งนะครับ วันนี้ทางเพจเราก็จะมาแนะนำรุ่น Higher Blast HG-LC นะครับ วันนี้เราจะมา
大家好，我是南京赫格公司的李成明，
ทำการแนะนำให้รู้จัก วิธีการใช้งานเครื่องเบื้องต้นนะฮะ
今天很高兴为各位演示一下
ซึ่งก็จะเป็นอาเฮียของเรานะครับที่
由我们赫格公司出品的H G L C 机型的
เมืองนันจิงนะครับ
正确使用方法以及
กำลังจะมา สาธิตให้เราดูนะครับว่า
正确的安全操作步骤。
เจ้า
好，接 下来为各位介绍一下这款机型的配件。
Higher Blast HG-LC รุ่นนี้เนี่ย มีความสามารถพิเศษหรือว่ามีคุณสมบัติพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ
首先呢是进气管，呃，出冰管。啊，我手上拿的这个就是出冰管。
จุดแรกเลยนะฮะที่ต่างจากรุ่นเดิมของเราที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ
那么出冰管前面呢有一个出冰枪
ก็คือ
啊，枪嘴。
ชนิดของน้ำแข็งแห้ง
那么这个枪嘴呢，我们是悬上去的。
HG-LC รุ่นนี้เนี่ย
在每一个操作之前，我建议大家都戴上劳保的手套啊，以注意安全。我们这款机型呢，选用的耗材是
เราใช้ บล็อกนะครับหรือว่าน้ำแข็งก้อนนะครับ แทนที่จะเป็นน้ำแข็งเกล็ด เหมือนกับรุ่นแรกของเรานะครับ
块状的干冰。那么这个块状干冰呢，它的长宽高分别是一百二十五乘一百四十五乘两百 五十
น้ำแข็งก้อนก็ มีอัตราการระเหิดที่ช้ากว่านะครับเพราะว่า surface area หรือว่าพื้นที่ผิวสัมผัสเนี่ยมีน้อยกว่านะครับ
毫米啊。那么这个块状干冰呢是重六公斤重。那么接下来呢，我们首先是接上电源
ก็ทำให้ น้ำแข็งก้อน อยู่ได้นานมากขึ้น
啊，电源呢我们选用的是二百二十伏的电源啊，就是普通的民用电就可以。
แล้วก็ จะมีเครื่องปั่น เครื่องบดน้ำแข็งนะครับในการจ่ายน้ำแข็งออกมาที่หัว
那么接上电源之后，我们
เริ่มต้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กนะครับ
打开
แล้วก็ดูไฟสถานะนะฮะ
总开关、总电源按钮啊。那么这个时候呢，待机器启动一下。
จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟสีเขียวขึ้นกับไฟสีขาวขึ้นอยู่นะครับ
启动完了之后呢，我们打开打开
แล้วเราก็มาดูที่
来检查一下气路是否通畅
ท่อนะครับท่อลม
啊。我们这里有一个开关，是检查气源是否通畅的开关。我们往上
สีเหลืองก็จะเป็นท่อที่ in นะฮะ in หรือว่าท่อเข้านะครับ
啊，往上连这个时候气路就是打开了啊，我们可以听到声音。
ท่อลมเข้าจากตัวปั๊มลมภายนอกนะฮะ แล้วก็มีวาล์วปิดเปิดสวิตช์
那接下来呢，我们打平，那气路就是顺畅的，那就就会
วาล์วปิดเปิดตัว ตัวลมนะครับเพื่อให้ป้อนเข้ามาในเครื่องของเรานะฮะ
这个检查开关就关闭了，关闭了。我们再试一下啊，
พอลม
是的。
มีการจ่ายเข้ามาแล้ว
那接下来呢，我们开始接出冰的
เราก็จะมีตัวหัวทำงานนะครับ
出冰管。
หัว nozzle รุ่นนี้ก็จะมีความพิเศษหน่อยนะครับ
那么出冰管呢，我们首先接的是快接的接头。
ก็จะมีลักษณะเหมือนไกปืนนะฮะลักษณะของเขาทำให้จับ
那为什么要先接快接接头呢？因为接头是硬的啊，那个电源线是软的。
หยิบจับได้ค่อนข้างถนัดมากขึ้นนะฮะ
呃，如果是先接
มีการ control ได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็เสียบนะครับท่อ
软的话，很容易扯断。那么我们看了一下接的方法啊，把这个推进去，然后把它插进去，快接接头。
ท่อเป่าท่อพ่นนะครับลงไปที่ ตัววาล์ว out นะครับ
接好了之后，我们来接这个电源线。
หรือว่าวาล์วที่เป็นการพ่นลมออกจากตัวเครื่องนะฮะ
呃，电源线呢，我们有一个
แล้วก็ติดสายสัญญาณนะครับ
正好有一个缺口，我们可以把它拧上去啊，也要对准了。对准了之后，
ในการ sync ข้อมูลนะครับ การจ่ายน้ำแข็งแห้งเข้าไปนะครับตัวนี้คือสายสัญญาณ
我们轻轻一插，对准了。插上去之后，我们把它拧紧，啊，拧紧之后呢，就出冰管的部分就连接到位了。
แน่นหนาดีแล้วนะครับ ก็ เตรียมพร้อมใช้เครื่องได้เลยนะครับ
那么接下来呢，我们打开打开气源
ก็
啊，我们来试一下气压
แกะสายนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าที่หัว
我们在试气压之前呢，记得一定要把
หัว nozzle เรามีไฟแอล อี ดีด้วยนะครับเพื่อการใช้งานที่สะดวกมากขึ้นนะครับ
冰仓的仓体那边清理干净，不要有异物进去啊，异物进去的话会
ช่องที่เห็นนั่นจะเป็นช่อง loading นะฮะ loading น้ำแข็งแห้ง
就会很难清理。
ที่เป็นแบบลักษณะก้อนหรือว่าบล็อกนะครับ
接下来呢，我们为各位演示一下这本喷枪如何使用。我们可以看到尾部有三个按钮，
เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะฮะ ตอนนี้อาเฮียก็มาแนะนำในส่วนของการใช้งานหัว nozzle ก่อนนะครับ
打到最左边这个按钮呢是接通按钮啊，中间呢是属于叫关闭按钮。
ก็จะมี ตัวเปิดปิดนะฮะปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตัว trigger
好，我们打到最左边，我们扣动一下这个扳机
หรือว่าตัวไก
来试一下啊。
ไกในการยิงนะครับเหมือนไกปืนนะฮะแล้วก็มีแสง
你看扣动的时候就会有气流、有气压出来，有空气出来。
มีสีไม่ใช่นะครับมีในส่วนของ
然后我们再试了一下啊，没有反应。
แสงสว่างให้ด้วยนะครับที่ปลายนะครับ
那这个时候呢，由于这个冰仓里面没有放干冰，所以呢，我们的报警控制器就已经响起来了。
สีแดงกระพริบแปลว่าเรายังไม่ได้ใส่ เจ้าน้ำแข็งแห้งนะครับสีเขียวคือพร้อมใช้งานแล้ว สีขาวคือปุ่มเปิดปิดนะฮะ
这个时候呢，我们需要按动
ตอนนี้ไฟสถานะสีเขียวเปิดอยู่นะครับ
退冰的按钮啊，把这个退冰板给它退回到初始位置。这个时候呢，我们再扣动扳机
ก็มาเช็คนะครับความ
来再试一下。
ความความพร้อมนะครับ ไฟถูกต้องนะครับตัว nozzle พร้อมทำงานนะครับ
啊，我们扣动扳机的时候，我们会发现呢，这个呃有气体吹出来。那么气体吹出来呢，就代表我们的整个通路都是顺畅的啊。
อันนี้ก็จะให้เฮียแกอธิบายเป็นภาษาจีน
再试一下。好，那么接下来呢，我们进行下一步。
ซึ่ง ก็ยัง
这里给大家强调一个点，在任何时候，你的冰枪只要离手的情况下，一定要记得
เป็นในเรื่องของหัว nozzle อยู่นะฮะที่มี ปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่จะเห็นง่ายขึ้นนะครับ ปุ่มเปิดปิด
把枪嘴的后，就是尾部的这个开关按钮打到 O 的状态，也就是关闭的状态啊，以防止误触啊。误触了之后呢，因为干冰的温度很低，呃，好，接下来在一切检查完毕之后呢，我们要开始放置干冰块了。
อยู่ที่นิ้วโป้ง แล้วก็ตัว trigger point นะฮะ ที่นิ้วชี้นะครับ เหมือนไกปืนนะฮะ จับถนัดมือ มีแสง นำทางให้ด้วย ทำให้ลดการผิดพลาดในการทำงานนะฮะ
那我们打开舱门，我们会发现退冰板这个时候呢，在
ต่อไปไอเฮียก็ จะมาเริ่มการโหลดน้ำแข็งแห้งแล้วนะครับก็ดูความพร้อมของตัวช่อง compartment หรือว่าช่อง
呃中间啊，在中间的位置。那我们这个时候呢，把舱门要关起来，然后呢，同时按动退冰按钮，
ที่โหลดน้ำแข็งนะฮะ
我们会发现这个退冰板已经回到了初始位置。
ก็มาดูไฟสถานะนะครับ
接下来我们开始放干冰啊，
ตอนนี้พร้อมงานแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็
干冰呢是快速干冰，我们要轻拿轻放。
มีการพ่นลมนะครับเพื่อระบาย
记住，拿取干冰的时候一定要戴手套啊，因为干冰的温度很低，
น้ำที่ค้างอยู่ในท่ออยู่นะฮะแล้วก็ เตรียมพร้อมในการโหลดน้ำแข็งแห้งนะครับ
防止冻伤你。这个时候我们把干冰放到位置之后呢，
ก้อนนี้ก็ประมาณสองปอนด์สองปอนด์ครึ่งนะฮะ
哎，我们把这个退冰板往前拨动一下啊。那么在拨动的时候，一定记得
ลงในตำแหน่งที่
要把手尽量往这个气缸的那个方向去靠，
เรา ออกแบบมาให้นะครับแล้วก็ตัวดันน้ำแข็ง
尽量不要让它形成一个憋劲啊，憋劲了之后会导致气缸
นะครับปรับให้เข้าที่ แล้วก็เราสามารถเริ่มทำงานได้เลยนะฮะ
寿命会减低。好，那么我们所有的干冰放置完毕之后呢，我们接下来开始来进行调试。那么调试首先调试的是气压部分。
การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ
L C 机型呢，气压部分的话呢是
ก็มาดูที่ปุ่มใจ มาดูเช็คความดันนะครับว่าเออความดันตอนนี้เราปล่อยมาเท่าไหร่นะครับ
最高是十个气压，十公斤的气压，呃，最低呢是零公斤。那我们正常使用的情况下，一般是调到四公斤左右。
ตรวจตราให้เรียบร้อยนะครับความพร้อมอุปกรณ์นะฮะเป็นครั้งสุดท้าย
呃，这个也不是恒定的，只是看你需要清洗的产品
ผาสายไม่มีการพันกันนะครับ
和你需要呃清洗的对象啊，需要多公多大公斤的压力。
ต่อไปก็คือในส่วนของตัวแรงดันลมนะฮะที่เราจะจ่ายนะครับ
一般压力越大呢，就是它清洗的效果爆破力会更强。
ปกติแล้ว
压力越小，它的
ชิ้นส่วนทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณห้าบาร์หกบาร์นะครับ
清洗的爆破力会随之而减小啊。那这个是根据你的这个使用的使用的实际实际的需求来进行调配的。
ตั้งความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับเช็คตรวจเช็คครั้งสุดท้าย
那我们调配的时候呢，记住一定是要扣动扳机的情况下才能够进行调配。呃，往左呢是调大，往右是调小啊。我们现在已经调好了，我们看到就标标准准定在四公斤的压力。调好了之后，记得要把这个调节的调节旋钮按下去，按下去之后呢，它是一个自锁装置，按下去之后就就拧不动了啊，也就是一个
นะครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่ประมาณ สี่บาร์นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาลดลงหมุนตามเข็มนาฬิกาเพิ่มความดันนะฮะ
呃自锁的这样的一个功能。那如果下一次再调的时候，就要把它拔出来就可以了。接下来我们来开始调节一下出冰量
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวจ่าย
啊，我们可以看到出冰量目前呢是六百出冰量啊，我们可以调到最小呢是零啊，也就是没有出冰。
ปริมาณน้ำแข็งนะครับตัวนี้ ตัวหัวบดนะครับว่าจะให้บดน้ำแข็งได้ หนึ่งนาที
我们正常情况下，我们把它调到三百吧，调到一半啊，三百就是三百克每分钟的出冰量。
ที่ ความ หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาปรับให้สมดุล
接下来我们
ให้สมดุลกับตัวของตัวแรงลมนะฮะ
开始来进行呃稳定测试，来，我们会看到
เอาละครับเราปรับปริมาณน้ำแข็งเสร็จแล้วแล้วเราก็มาเริ่มพ่นได้เลยนะครับ
喷出的干冰量跟气流都是很稳定的。好，这个时候就可以正常使用了。那么我们安装环节就为各位演示到这里，谢谢您的观看。接下来呢，我们将为各位继续演示一下
การทำงานก็ตรงไปตรงมานะครับเหมือนกับรุ่นที่แล้ว
收纳的环节啊，如何来正确操作。接下来我们将为各位演示 H G 杠 L C 机型的收纳环节啊，收纳的标准流程。在我们干冰清洗机日常的使用环节过程当中，我们可能是比如说洗模具的话，
ครับ นี่ก็เป็น
我们可能用个十几分钟，我们就要把它给收起来了。
general overview นะฮะหรือว่า
如果是清洗产品的话，可能不急于收，
การสาธิตการใช้เครื่องโดยทั่วๆไป
但是我们在使用的过程当中，
ก็เฮียแกก็มีเสริมว่าหลังจากที่ได้มีการ
也有可能要休息，比如说中午吃饭的时候啊，晚上下班了之后，我们也要把机器来进行一个简单的
ทำงานไปแล้ว หรือว่า มีการพักเที่ยงนะครับ ก็ควรที่จะมีการ
收纳。那么接下来将为各位系统的进行演示一下。
เก็บอุปกรณ์ นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
首先呢，我们将
เพื่อที่ว่าตอนที่เรากลับมาทำงานเนี่ยก็จะได้
出冰的按钮啊关闭，也就是达到O 的状态，我们在冰箱上进行操作。
เครื่องจะได้อยู่ในสภาพสภาพพร้อมในการทำงานนะครับ
那么接下来呢，我们会把干冰先拿出来啊。我们在拿干冰的时候呢，首先开舱门，把
อันนี้เราก็ ติ้งต่างว่าทำงานเสร็จแล้วนะครับก็เก็บ เริ่มต้นเก็บอุปกรณ์นะครับจาก
退冰按钮按下去，按下去之后，我们把
อย่างแรกนะครับก็คือในส่วนของน้ำแข็งแห้ง
呃还没使用完的块状干冰取出来，
นะครับก็
取出来之后放在专用的干冰储存桶里面储存。
ทำการเก็บน้ำแข็งแห้งที่เหลือจากการทำงานนะครับ ใส่กล่องโฟมให้เรียบร้อยนะครับ
啊，那么取出来之后呢，我们检查一下冰池里面有没有碎的冰屑啊，把它给清挑出来。啊，清出来之后呢，我们
เช็คดูนะครับว่าด้านในไม่มีอะไรตกค้างอยู่นะครับ เช่นอาจจะเป็นน้ำแข็งหรือ
观察一下，呃，刀盘上是否有
น้ำนะครับที่เหลืออยู่คอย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 ตรวจเช็คดูให้ดีนะครับว่า
结冰的现象啊。然后呢，我们打开吹冰刀盘的
ในช่องโหลดเนี่ยทุกอย่างได้ถูก
呃这个开关啊，我们打开开关，我们会开关会听到啊很大的一个吹气的声音。
เอาออกมาจนหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็มาปิดวาล์วนะฮะ ปิดวาล์วแล้วก็
这个时候我们打开舱门，我们会看到
อาจจะถอดสายก็ได้หรือไม่ถอดสายก็ได้นะครับ
此时此刻刀盘正在被清理。好，那么我们关闭这个吹刀盘的这个开关，啊，水平位置为关闭啊。
เช็คที่วาล์วแล้วก็มาดูที่ในส่วนของ
关闭了之后呢，接下来我们进行下一步，呃，关闭电源按钮
ตัวปุ่ม control ด้านหน้านะครับ ว่าต้องปิดอะไรต่อนะครับ
啊。我们在关闭电源按钮之后呢，我们拆卸这个出冰管。
อันดับต่อไปก็ เป็นการถอดสาย
拆卸出冰管，我们首先拆卸的是这个
ปิด ปิดสัญปิดตัว อุปกรณ์ก่อนนะครับปิดวาล์วแล้วก็มาปิดปุ่มนะฮะ
呃信号线部分啊，信号线部分呢，我们同时把它钳下，
ปิดปุ่มสีขาวนะครับหลังจากที่ปิดปุ่มสีขาวเสร็จแล้วก็มาถอดสายสัญญาณออกนะฮะ
钳给下来之后拔出，拔出之后我们啊放置好，
reverse order นะครับจากที่เราเมื่อสักครู่ที่เราเริ่มต้นทำงานนะครับ
不要摔，不要摔。然后我们把快接接头
แล้วก็มาถอดสายท่อนะครับ
出冰管的快接接头拆卸下来，接下来我们把管子给倒
ท่อ out นะครับ จากเครื่องพันให้เรียบร้อยนะครับ
其实一款设备啊，我们只要使用的得当、维护的得当的话，
พยายามที่จะอาจจะ คอยสังเกตดูว่ามีน้ำค้างอยู่ในท่อหรือเปล่านะครับ
啊，这款设备是
ถ้ามีก็ควรจะเทออกให้หมดนะครับ
用起来很舒服的，很得心应手的。
เก็บไว้ให้เรียบร้อยเป็นชุดของมันนะฮะ
接下来我们呃拔掉电源，
แล้วก็ เก็บปลั๊ก
我们把电源线呃绕接在这个旁边的白带上，
นะครับ ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมาก
然后绕这个用来绕电源线
การดูแลเครื่อง
放好之后，接下来我们把气源关掉，
นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะเป็น partner กับเรานะครับ
关掉之后我们把
แล้วก็หรือว่าสนใจอยากจะมา
呃进气管给拆卸下来。
ให้เราไป demo เครื่องให้ดูนะครับก็สามารถติดต่อได้
啊，进气管拆卸下来之后呢，收纳完了之后呢，我们整个
เข้ามาทุกวันตลอดเวลาเลยนะครับผมสามาร
呃H G 杠L C 机型的
ถทิ้งข้อความไว้หลังไมค์ได้
收纳部分呢，我们就为各位演示完了。
ส่วนวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปด้วย
再次感谢您选择受和 H G 杠C 机型干冰清洗机，谢谢大家。
ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ